สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียนเกษตรกรฉบับเต็มเพื่อรอรับเงิน 15,000 เราต้องทำยังไงแล้วเราต้องยื่นเอกสารที่ไหนในคลิปนี้จะพาทุกท่านเช็คสถานการณ์เกษตรกรของทุกท่านก่อนและลงทะเบียนเกษตรกรเตือนทำสิ่งต่อไปนี้ก่อนลงทะเบียนรับเงิน 15,000 ถ้าไม่อยากพลาดสิทธิ์ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง2หัวข้อหลักๆนะครับก็คือ 1. วิธีการลงทะเบียนเกษตรกรว่ายื่นเอกสารที่ไหนและต้องทำอย่างไร 2. ถ้าเราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเราต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดเงิน 15,000 โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ต้องทำอาชีพแบบไหนถึงจะเรียกว่าเกษตรกรนะครับถึงจะเข้าเกณฑ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะครับ 1. การทำนาหรือทำไร่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่1ไร่ขึ้นไป 2. การปลูกผักหรือการปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือการเพาะเห็ดหรือการปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่1งานขึ้นไป 3. การปลูกผลไม้ยืนต้น 3. การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นหรือการปลูกสวนป่าหรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนผสมเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่1ไร่และมีจำนวนตั้งแต่15ต้นขึ้นไป 4. การปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้นแบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่1ไร่และมีจำนวนตั้งแต่15ต้นขึ้นไป 5. การเลี้ยงแม่โคนมตั้งแต่1ตัวขึ้นไป 6. การเลี้ยงโคหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันตั้งแต่2ตัวขึ้นไป 7. การเลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันตั้งแต่5ตัวขึ้นไป 8. การเลี้ยงสัตว์ปีกตั้งแต่50ตัวขึ้นไป 9. การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 10. การทำนาเกลือสมุทรบนเนื้อที่ตั้งแต่1ไร่ขึ้นไป 11. การปลูกหม่อนการเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน 12. การเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและเกษตรอื่นๆหมายความว่าการเลี้ยงผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรงครั่งจิ้งหรีดด้วงสาคูไส้เดือนดินชีวพันธุ์และอื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันต่อไปเราจะพูดถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร 1. ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพรองก็ได้ 2. ครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง1คนส่วนการพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่เจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบตามนิยามที่กำหนดตามเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะและมีสัญชาติไทยกรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียนสถานที่ขึ้นทะเบียนหากท่านเป็นเกษตรกรรายเดิมสถานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรหากท่านเป็นเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมสามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกม.กรณีใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเกษตรกร สามารถกรณีใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน DOAE farmbook Application ได้ด้วยตัวเอง หากท่านเป็นเกษตรกรรายเดิม แต่เพิ่มแปลงใหม่หรือเกษตรกรรายใหม่ ให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงที่ทำกิจการการเกษตรอยู่ หากมีแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่หลายอำเภอให้ยื่นที่สำนักงานการเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลักอำเภอที่มีจำนวนแปลงมากที่สุด กรณีที่ใช้คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปเจ้าหน้าที่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ในพื้นที่พร้อมวาดผังแปลงไปพร้อมๆกันในคราวเดียวกันเฉพาะพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมใช้บัตรประชาชนตัวจริงเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมเพิ่มแปลงใหม่ให้ใช้บัตรประชาชนตัวจริงพร้อมหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริงหรือสำเนาที่มีการรับรองสำเนาผู้ครอบครองนะครับทั้งนี้สามารถเรียกหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็นและเหมาะสมเกษตรกรที่ยังไม่เคยลงทะเบียนให้รีบลงทะเบียนตามที่ผมกล่าวมานะครับว่าท่านเป็นเกษตรกรไหมต้องรีบลงทะเบียนไว้นะครับ 2. เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว หรือมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับต้องปรับปรุงข้อมูลในทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินเยียวยาจากผลกระทบโรคโควิด -19 และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐและหากไม่มีการปรับปรุงสถานะในระบบติดต่อกัน 3 ปีตามที่นายทะเบียนประกาศให้ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรส่งผลให้สถานภาพเกษตรกรสิ้นสุดลงทำให้ไม่สามารถรับสิทธิ์ต่างๆได้นะครับฉะนั้นนะครับท่านไหนที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยอัปเดตข้อมูลเลย หรือว่าไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอะไรต่างๆเลยภายใน 3 ปีนะครับท่านต้องไปยื่นเพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลของท่านนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นเกษตรกรที่เป็นข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือจะมีการอัปเดตข้อมูลทุกปีทุกปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะมีการรับเงินเยียวยารับเงินน้ำท่วมรับเงินอะไรพวกนี้นะครับรับเงินเก็บเกี่ยวรับเงินอะไรพวกนี้นะครับคือถ้าทำทุกปีอยู่แล้วนะครับก็แสดงว่าท่านเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับก็รอรับเงินเยียวยาได้เลยนะครับโดยนะครับหากท่านไม่แน่ใจว่าตอนนี้ท่านเป็นเกษตรกรอยู่ไหมก็ให้เข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บนี้นะครับโอเคครับสำหรับเกษตรกรรายเก่าแล้วก็รายใหม่นะครับที่ลงทะเบียนแล้วก็ให้ท่านทำการตรวจสอบข้อมูลของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียสิทธิ์นั่นเองนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เป็นเกษตรกรได้รับเงินเยียวยากันทุกคนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ได้นะครับนะฮะถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับนะถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปให้นะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ